สวัสดี ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ทุกท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่อยู่ต่างแดนทั่วทุกมุมโลกด้วยนะครับ ผมอาจารย์ไก่นาลันทาอดีตกรรมการสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ พบกันวันที่ เก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันพฤหัสบดีขึ้นสองค่ำเดือนหก ปีมะโรงนะครับ วันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาของศิลปินตลก คอมเมเดี้ยนนะครับ นักแสดงนักเขียนและเจ้าของการแสดง เดี่ยวไมโครโฟน วันนี้จะไปดูชะตาของคุณโน้สอุดมแต้พานิช เป็นกระแสดราม่าหลังจากเดี่ยวไมโครโฟนล่าสุด เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการพูดถึงความพอเพียงทำเอาเป็นประเด็นทำให้เกิดกระแส โซเชียลร้อนฉ่ากันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไทม์ไลน์เรื่องราวที่เกิดขึ้นกันสักนิดหนึ่งนะครับ วันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับ ทอล์กโชว์โน้สอุดม คลิปโปรโมท ทอล์กโชว์เดี่ยว Special Super Soft Power ทาง Netflix นะครับ ทอล์กดังกล่าวทำให้ แฮชแท็ก โน้สอุดม พุ่งติดเทรนด์ยอดนิยมในประเทศไทยมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยเรื่องราวเริ่มจากคุณโน้สอุดมเนี่ยได้พูดทอล์กโชว์เกี่ยวกับ special บางช่วงบางตอนโดยกล่าวว่าหลังจากที่ไปอยู่กับธรรมชาติ อยากรู้สึกว่าพอเพียงสารภาพตรงนี้เลยว่าเป็นคน ไม่รู้จักพอไม่ได้อยู่อยู่ไม่ได้จริงๆจริตมันไม่ใช่ ตน ดัดจริตเฉยๆทำเป็นอยากพอเพียงอยากปลูกผักแต่เรา ไม่ได้เป็นจริงๆเราแค่อยากให้คนอื่นเห็นว่า เป็น แล้วเราก็อยากจะเป็นแค่นั้นแหละแต่ไม่ง่ายเลยแล้ว เราก็ไปเห่อตามดาราอินฟลูเอนเซอร์ที่ไปอยู่เห็นเขาเกี่ยวข้าว แต่เขาลงมาจากรถตู้มันพอกครีมกันแดดหลายตลบแล้วมันลงไปถ่ายภาพเกี่ยวข้าวลงไป ไอ จี แล้วกลับเข้าห้องแอร์คนที่ปลูกจริงๆคือชาวไร่ชาวนาทั้งนั้นอย่าดัดจริต <coughs> ตนรู้แล้วว่าตนไม่ใช่เกษตรกร ตอนเด็กๆจนมาพอแล้วไม่ต้องดัดจริตทำเป็นคนจน อยากมีแอร์เย็นๆเน็ตแรงๆดูหนังได้ทั้งวันไม่มีแมงหวี่มาตอมตาตนคือผู้บริโภคว่าอย่างนั้นนะครับ ด้วยการทอล์กดังกล่าวทำให้เกิดกระแส โซเชียลแบ่งเป็นสองฝักสองฝ่ายนะครับมีทั้งคนสนับสนุนและคนไม่เห็นด้วยนะครับฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยพร้อมกับมองว่าคุณโน้สอุดมยังไม่เข้าใจคำว่าพอเพียงและไม่ควรนำเรื่องนี้มาล้อเลียนนะครับ กระแสไม่เห็นด้วยนั้นทำเอาทัวร์ ลงจอดหน้าบ้านคุณโน้สอุดมแบบหาที่ว่างไม่เจอกันเลยทีเดียว อาทินะครับ ศิลปินตลกที่จัดรายการทอล์กโชว์มีคนสนใจเยอะ มีคนแซวคนนู้นคนนี้เป็นเรื่องตลกให้คนขำกันได้ ไม่เครียดแต่ทว่าไปพูดอคติกับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเล่นของสูงไม่สมควรอย่างยิ่ง คุณไม่เคารพแต่ผมเคารพอย่ามาก้าวล่วงเจตนาคุณไม่ดี ดังได้ก็ดับได้นะครับ ความเห็นที่หนึ่งนะครับ ความเห็นที่สองได้ดูคลิปที่เป็นกระแสแล้วรู้สึกไม่สบายใจ และเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ในประเทศนี้ก็ไม่สบายใจเช่นเดียวกัน พูดถึงเรื่องความพอเพียงไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม แต่การกระทำของคุณทำให้สังคมส่วนใหญ่เข้าใจผิด การที่คุณออกมาพูดแล้วทำให้ เป็นเรื่องตลก แต่แท้จริงแล้วเป็นเรื่องตลกร้ายของสังคมไทย และลุกลามไปถึงขั้นมีอดีตสสร้องทุกข์กล่าวโทษในข้อหามาตราหนึ่งหนึ่งสองกันเลยทีเดียวนะครับ เรียกว่าไปกันใหญ่ เดี๋ยวเรามาดูจากดวงชะตากันบ้างนะครับ ของคุณโน้ต คุณโน้ตอุดมแต้พานิชเกิดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ตรงกับวันอาทิตย์ขึ้นสิบค่ำเดือนสิบปีวอก อายุปัจจุบันคือ ห้าสิบห้า ปี แปด เดือนกับ แปด วันนะครับ ย่าง ห้าสิบหก ปีนะครับ เดี๋ยวเรามาโฟกัสเรื่องราวที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้กันเลยแล้วกันนะครับ ช่วงอายุ ห้าสิบห้า ย่าง ห้าสิบหก เนี่ยคือเรากันยา หกหก ถึงกันยายน หกเจ็ด บริวารไปกระทบอริไปกระทบหมาอุปถัมภ์ในอังควิชา คือมีทั้งคนสนับสนุนและอุปสรรคที่เกิดขึ้นในดวงชะตานะครับ อุตสาหะไปกระทบมาตาไปกระทบหมาโจรในอังควิชา จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีโอกาสที่จะขึ้นเกิดขึ้นได้กับในชีวิตนะครับ การละกณีในทางทักษะไปกระทบพยะอาจมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของคดีความอุปสรรคศัตรูมีกำลังนะครับ ที่น่าเป็นห่วงคือช่วงอายุ ห้าสิบห้า ย่าง ห้าสิบหก เนี่ย อายุในทางทักษะกระทบอริไปกระทบหีนะนะครับ ขออภัย แล้วไปกระทบมรณะ อันนี้ถือว่าค่อนข้างจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพหรือวิถีชีวิตค่อนข้างอันตรายนะครับ ประกอบกับบริวารไปกระทบอริ ซึ่งศัตรูมีกำลังร่วมกับพยะเป็นกาลกินีด้วยความเสียหายมากถึงสามจุด ถ้าเป็นคนป่วยก็ต้องขอบอกว่าเป็นคนป่วยช่วงนี้เข้าขั้นตรีทูตกันเลยทีเดียวนะครับ ที่ยังโชคดีหน่อยก็คือว่ากัมมะเป็นสีมีราหูเกาะ แสดงว่ากรรมเก่าบางอย่างยังพอประคับประคองนะครับให้ไปได้ ที่สำคัญปิตาเป็นสีหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เช่นเดียวกันนะครับ ต้องมีการขอโทษขอโพยผู้หลักผู้ใหญ่หรือสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับ ในช่วงอายุ ห้าสิบห้า ย่าง ห้าสิบหก เนี่ยถือว่าไม่ค่อยดีนักนะครับ อาจมีเหตุเพศภัยมากกว่าที่คิดนะครับ ในช่วงอายุจร ห้าสิบหก ย่าง ห้าสิบเจ็ด เนี่ยในดวงชะตานั้นก็ยังถือว่ามีอุปสรรคค่อนข้างมากนะครับ อาจจะเป็นผลพวงมาจากเรื่องของการกระทำในปัจจุบัน ช่วงอายุ ห้าสิบหก ย่าง ห้าสิบเจ็ด นะครับ มองข้ามไปเลยนะครับ ประมาณกันยา หกเจ็ด ถึงกันยา หกแปด เนี่ย ก็ถือว่าจะมีปัญหาหนักหน่วงพอสมควร ด้วยกาลกินีไปกระทบปุตตะ ซึ่งหมายถึงงานใหม่หรือธุรกิจใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นนั้นจะดรอปลงอย่างทันทีเลยนะครับ โดยเฉพาะไปกระทบมัชฌิมาซึ่งหมายถึงความผันผวนไม่แน่นอนนะครับ อีกทั้งบริวารในทางทักษะก็ไปกระทบหมาโจรในอังควิชา มีเรื่องไม่เป็นมงคลเกิดขึ้นกับตัวนะครับจะดีหน่อยก็จะเป็นช่วงอายุห้าสิบเจ็ดย่างห้าสิบแปดคือราวสองพันห้าร้อยหกสิบแปดถึงสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับมาถึงตรงนี้พอจะสรุปได้ว่าในดวงชะตาช่วงอายุห้าสิบห้าย่างให้ห้าสิบหกของ โน้ตเนี่ยครับประมาณกันยาหกหกถึงกันยาหกเจ็ดเนี่ยนะครับช่วงนี้ถือว่ามีความเสียหายหลายจุดเข้าเขตอันตรายในเรื่องของดวงชะตาชีวิตเลยนะครับในช่วงห้าหกย่างห้าเจ็ดผลพวงจากการกระทำที่เกิดขึ้นในปัจจุบันจะทำให้ธุรกิจคุณโน้ตค่อนข้างจะ drop ลงพอสมควรนะครับ ในช่วงชะตาอายุห้าเจ็ดย่างห้าแปดคือประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบแปดถึงสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าจึงจะเริ่มดีขึ้นนะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลนั้นคุณโน้ตอุดมจะต้องแก้ไขต้องมีการขอขมากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางอย่างจึงจะทำให้ฝ่าวิกฤตนี้ไปได้นะครับสิ่งที่คุณโน้ตทำลงไปนั้น เหมือนเป็นเรื่องตลกแต่ในความเป็นจริงแล้วต้องถือว่ามันเป็นเรื่องตลกร้ายกันเลยทีเดียวท้ายสุดนี้ก็อยากให้คุณโน้ตแก้ไขนะครับอาจจะขอโทษขอโพยหรือแสดงความรับผิดชอบและต้องมีการขอขมาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์จึงจะมีโอกาสเปลี่ยนแปลงเส้นทางชีวิตก็ขอเอาใจช่วยนะครับหากมีโอกาสที่เหมาะสมผมก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาของคุณโน้ตอุดมให้ท่านผู้ชมได้ชมในโอกาสต่อไปนะครับผมอาจารย์ไก่นาลันทายินดีให้คำปรึกษากับทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวการงานการเงินความรักธุรกิจการลงทุนบุตรหลานการสอบไล่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการโยกย้ายสุขภาพโรคภัยหรือทุกราวที่เป็นปัญหาของท่าน ด้วยประสบการณ์ที่อยู่ในวงการโหรมามากกว่า ยี่สิบ ปีและรู้มาเกือบทุกศาสตร์และก็ตรวจดวงชะตาของผู้คนในทุกวันก็จะทำให้มีความผิดพลาดได้น้อย ข้อมูลที่ผมใช้ในการตรวจดวงชะตาจะใช้อยู่ห้าอย่างครับก็คือหนึ่งวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดนะครับสองถ่ายลายฝ่ามือทั้งสองข้างสามก็คือลายเซ็นไม่มีลายเซ็นเขียนชื่อนามสกุลด้วยลายมือเพื่อดูธาตุของลายมือนะครับสี่คือรูปใบหน้าเพื่อดูโหงวเฮ้งและห้าคือเบอร์โทรศัพท์ที่ท่านใช้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญเงินทองอย่าได้ขาดมือนะครับกดไลค์ก็ขอให้ได้เงินแสนกดติดตามก็ขอให้ได้เงินล้านกดกระดิ่งก็ขอให้มีแฟนน่ารักและอยู่ในโอวาทขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับที่หากวิเคราะห์ดวงชะตาของท่านใดก็ฝากไว้ที่ใต้คลิป ติดต่อกันที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า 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 หก นะครับเบอร์นี้เป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ เวลาก็ประมาณสักเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของทุกวันนะครับค่าบูชาครูก็ห้าร้อยบาทต่อหนึ่งดวงชะตาจดไม่ทันดูคำอธิบายใต้คลิปนะครับ หากท่านผู้ชมสนใจดาราท่านใดที่ท่านชื่นชอบให้พิมพ์คำว่าวิเคราะห์ดวงแล้วก็ตามด้วยดาราที่ท่านชื่นชอบหรือพิมพ์คำว่าห้องโหรนาลันทานะครับซึ่งผมทำเป็นรายการไว้มากกว่าสามร้อยคู่เลือกคู่ที่ท่านชอบตามอัธยาศัยขอบคุณอีกครั้งสำหรับการรับชมในวันที่ท่านมีปัญหาหรือตัดสินใจอะไรบางอย่างไม่ได้โทรมาคุยกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ